สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สาขาวิศวกรรมระบบราง กลุ่มปัญญา วันนี้พวกเราจะมาแนะนำ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของทางรางรถไฟครับ
ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของ ทางรถไฟมีอยู่ เจ็ด ปัจจัยดังนี้ครับ หนึ่ง น้ำหนักของขบวนรถ ที่ถ่ายลงล้อและเพลาสู่ราง สอง ความเร็วของขบวนรถบนทาง ส่งผลต่อสภาพราง และมิติของทาง สาม สภาวะแวดล้อมลักษณะทางธรรมชาติ ความชื้นที่มีต่อโครงสร้างทางรถไฟ ข้อ สี่ นะครับ สภาพของรางการออกแบบการผลิต และการใช้งานส่งผลต่อสภาพของทางครับ ข้อ ห้า นะครับ สภาพของหมอนรองรางและเครื่องยึดเหนี่ยวส่งผลต่อสภาพทางครับ ข้อ หก นะครับ สภาพของหินโรยทาง และขนาดของหินส่งผลต่อสภาพของทางรถไฟครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ข้อ เจ็ด การขาดการซ่อมบำรุงรักษาทั้งรูปแบบ พี เอ็ม แล้วก็รูปแบบ ซี เอ็ม ครับ ครับ ซึ่งปัญหาที่พบนะครับก็คือสภาพของ หินโรยทางนะครับ ที่มีขนาดที่ไม่เหมาะสม ซึ่งขนาดจะต้องอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ และการขาดการ ซ่อมบำรุง ทั้งรูปแบบ พี เอ็ม และ ซี เอ็ม ครับ ซึ่งบริเวณที่พบปัญหานะครับ ก็อยู่ในช่วงเสาโทรเลขที่ สองหกหก ทับสิบ ถึง สองหกหกทับสิบเอ็ด ครับ
มาดูสาเหตุการเสื่อมสภาพกันบ้างนะครับ เกิดจากการเสียดสีและการกระแทกของล้อรถไฟอย่างต่อเนื่องนะครับ หินที่สึกหรอมากเกินไปนะครับ กลายเป็นฝุ่นหรือทรายทำให้การยึดเกาะลดลง และการกระจายน้ำหนักไม่สมดุล ซึ่งอาจทำให้รางรถไฟเสียรูปหรือเปลี่ยนระดับ ขนาดและรูปร่างของหินโรยทางนะครับ หินโรยทางนะครับควรมีขนาดและรูปร่างที่เหมาะสม หินที่มีขนาดเล็กเกินไปหรือเป็นทราย จะไม่สามารถทำให้การยึดเกาะที่ดี ซึ่งจะทำให้การรับน้ำหนักไม่เพียงพอนะครับ
ความแน่นและการยึดเกาะของหินโรยทางนะครับ หินโรยทางจะต้องมีความแน่นพอสมควร เพื่อทำให้สามารถ กระจายน้ำหนักและรับแรงสั่นสะเทือนจากรถไฟเวลาเคลื่อนตัวได้ครับ ซึ่งถ้าหินโรยทางมีความแน่นไม่มากพอ อาจทำให้รางรถไฟเกิดการเคลื่อนตัวและยุบตัวลงได้ครับ การเสื่อมสภาพหรือการเคลื่อนตัวของหินโรยทางนะครับ ปัญหานี้อาจเกิดขึ้นได้จากการเคลื่อนตัวของดิน ซึ่งอยู่ใต้หินโรยทาง หรือการกัดเซาะจากน้ำฝน ซึ่งการเคลื่อนตัวหรือการพังทลายของหินโรยทาง อาจทำให้โครงสร้างทางรถไฟเกิดความไม่มั่นคงได้ครับ
สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อทางรถไฟ สิ่งที่ส่งผล หนึ่ง ขนาดและสัดส่วนความแบนและความยาวของหิน ส่งผลต่อการยึดเกาะตัวในชั้นทาง และเมื่อใช้งานไปในระยะเวลาหนึ่งจะเกิดการแตกตัวและย่อยขนาดลง ส่งผลให้ความหนาของชั้นทางเปลี่ยนรูปไปค่ะ สอง สภาพความหนาของหินโรยทางจะช่วยจะช่วยให้วัสดุทางอื่นๆไม่เสื่อมสภาพไปด้วย ดังนั้นต้องมีการเปลี่ยนหินโรยทาง เติมหินโรยทาง และยกและทำการยกระดับหิน สาม การบำรุงรักษาทั้งรูปแบบ พี เอ็ม และ ซี เอ็ม ส่งผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของทางรถไฟ เนื่องจากทางถาวรทุกรูปแบบต้องได้รับการตรวจประเมินตามระยะเวลาคู่มือซ่อมบำรุง เพื่อตรวจและแก้ไข
ครับก็สรุปนะครับหินโรยทางที่มีสภาพดีและได้รับการซ่อมบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม จะช่วยให้ทางวิ่งของรถไฟนะครับ มีความมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงช่วยการลดการสึกหรอของทางรถไฟและองค์ประกอบของทางรถไฟครับ
พวกเรากลุ่มปัญญาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้